สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอสวัสดีพี่น้องปองปายสุบุสุขคนครับพี่น้องครับ กับทีมงานโซลุปอีกเช่นเคย
รูปนี้แล้วบ่
ลุปอีกแล้วครับ หลังจากที่วันนั้นเรา เจอเสียต๊อกเรา <laughs> ใส่เลียดสามชั้นไปนะครับ <laughs> เนาะวันนี้ก็บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับวันนี้สอบๆลงมาจังหน่อยนะครับเนาะวันนี้เฮาสิมา ทำเมนูนะครับเนาะ เป็ดนะครับเนาะย่างหม่าล่าคอเป็ดย่างหม่าล่าเอายกให้พี่น้องเมื่อกันนะเมื่อกันได้เสียนอายุเบื้องนี้เราก็ได้คอเป็ดมา คอเป็ดนี่อยู่ที่ 99 บาท ที่จะหัว1 2 เอ้ย89 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8เนาะ1 2 3 4 5 7หัวครับ7หัวร้อยประมาณนั้น วันนี้เราจะมาทำการย่างสู้พี่น้องกินครับนี่ เพราะว่าหมูมันแพง เขาก็มาหากินกระดูกกระเดียวไปแต่ตัวไม่กินหัวเป็ด แน่นอนยังตอก
แมน
อันนี้ซื้อเป็นตัวกับเพียง
เราตัวเป็นตัวกับแพง
แล้วต้องเอาที่หัว
ไม่ได้เอาตัวหัวมา เดี๋ยวมาย่างสู้พี่น้องกินครับ ว่ารสชาติ
กะสิเหมาะสมตั้งแต่อัน ปากเป็ดอะที่เนาะ
ไอ้ยังตอก ไอ้ยังตอกกินนี่ ครับกระดูกมัน นี่ก็มีสูตรหม่าล่าปรุงเอง นะครับเนาะนี่ มันจะเสียบอนะครับ เอาขึ้นน้องยายมากันนะไม่กันเสียเวลาหิวข้าวกันแล้ว
เอาเนื้อให้ผมกินนะ
นะ
เอาเนื้อให้ผม
เอากระดูกให้ยังตอกใช่ไหม โอ้
ตลาด รักแหลม
เอาไว้ทา ว่า สุดยอด ขอบเป็ดพี่น้องเมื่อไกล
บ่เป็นตาไปนำแนวนี้
ๆยังกัน ไปน้องกัน โอ้ยว่าจ้อยเถอะ
โอ้
ออกไป ที่หลังมู
คือกัน
ว้าวจับไปจับไป
บ่นี่ครับยกหัวนี่ขึ้น
เอาหอนบ่หอนบ่
บ่ฮ้อนดอก
ใช่ใช่
สิเบิกเตาไหมแล้วแนวนี้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาว่างลงพอหลายอย่าจับแห้งเด้อ ปล่อย
เดี๋ยวพอได้กินพี่น้อง
ปล่อย
เตาหรู
ปล่อยปล่อยมัน
ได้แล้วได้แล้วต้มเอาต้มมาอยู่ข้าวเดียว ไปลูกเก็บตัวแล้ว
เตานี่ใส่มันหลายปีแล้ว
เตานี่กัน แต่ก่อตั้งขายมากกว่านั้นคือ ลูกสมบัติ เนี่ยไปลูกเก็บตัวไปเราไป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  ไปแห้งไปแห้ง ไปแห้งไปแห้งไปแห้ง
ยกยกยก
มันกำ เป็ดแทบ
มันจู่โจมเราแล้วครับ ไฟมันจู่โจมเราแล้ว
เอาใหญ่มาขางนี้
ก็ จู่โจมข้างนั้นเท่ากัน
นะท่ามาดิ
ข้างนี้
ตืดตืดตืด อะไรคนน่ะวันนี้ถือไป โอ้ใส่คนเดือดๆเลย ยังต้องไม่ถือนะครับ ยังต้องยังไม่ถือกาแฟไฟนะ
ครับ
เลยเงียบๆนะครับ
อะไรเงียบๆหน่อยไม่มีมุก
ครั้งแรก
ครั้งแรกกับการ กี่หัวเป็ด
ครับ
ใส่มาล่า
ว่าแต่ยังตอกเพิ่นทาแต่อันนั้นให้ผมกิน
เฮ็ดยัง
เพลี้ยหรือว่าอิหยังน่ะขมๆน่ะ
โอ้เฮ็ดขี้เพี้ย
ครับ
อู้ขี้เพี้ยสู้กิน
อันเอามาทา เอาบีบ่
บี
ครับ แต่ว่าบ่เคยทาอันนี้ครับบ่เคย เอาอันนี้มาทา
โอ้ย ก็ยังว่าลาบไก่กับสิใส่เพี้ย เขาก็ยังว่าเอาเพี้ยมาไก่มา ไม่บดเนี่ยมัน
ไก่สุกแล้วพี่น้องนะเนื้อสุกนี่เราเอามากินกัน แบบเยี่ยมเลยพี่น้อง แบบเยี่ยมเลย
หัวเป็ดย่างหม่าล่า
นี่ครับมาแล้ว
สูตรโสลุ
เฮ็ดเองเลยครับปรุง จะใส่ซอสมาล่าอยู่แต่ว่าปรุงเพิ่มเอานะครับเนาะ นะ เดี๋ยวรอสักครู่
สงสัยสินักซีฟู้ด
โอ้ ทีเด็ดเลย
สุกแล้วสุกแล้วครับสุกแล้ว สีสันพอดีครับ
โอ้ยเห็นซับ
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ครับไม่ไหม้
มันมาใหม่ได้เนี่ยมัน
ไม่ไหม้นะ
ใหม่มาหลายชื่อ เนี่ยมันฟงนะ
อะไรฟง
ฟงออกอย่างมันจะไม่ได้กินนะ
ซับแซ่บ
ซับกระเสียบ
ครับ
ที่เรา
โอ้ยจะไม่ให้คนเลย
โอ้
คือ
อันนี้เป็ดไม่ใช่หงส์
อ๋อแล้วไป แต่ผมกินหงส์ดำสองตัวข้างหลัง
โอ้ที่เด็ดได้เด่น ที่เด็ดได้เด่น
เป็ดไอ้ หงไปใส่วะ
นะยังเนี่ยทุกเข้าไป ทุกไปอะไรเนี่ย นี่ มาเด้อเห็นไหม โอ้ยเขา แข็งกินเลย
คือใหม่
ไม่เด้มันไม่มาละ
เครื่องปรุง
รู้หรอ เพื่อนเขาต้องทำเพื่อนกัน
โอ้โห
ไม่ห่างไม่ห่างไม่ห่าง
เอาสิ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห มามา
เผ็ดพอดี
เราต้อนรับอาจารย์ฝ้ายกับอาจารย์ไม้ค่ะ
ครับ
ฝ้ายเมฆะนะคะ กับอาจารย์ไม้ ปากเป็ดทอด
เบิร์ดหรออันนี้ยังนี่อ๋อมันเกือบอันนี้เลยใช่ไหม
เกือบมาล่าค่ะ
แซ่บ
คอเป็ด เกือบหมาล่า
อะไรฮะ มันที่ไหนเนี่ย
เกือบอะโรยอ่ะ
ทาทาทา โอ้เดี๋ยวฟังเพลงพร้อมค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ นี่การที่เราพี่น้องเนาะ
แย่งซื้อข้าวเป็ดมาอย่าง
สุดยอดเลย แล้ว โคโลก็ได้
เดี๋ยวผมจะไปหาหนูมา แล้วก็โรยด้วยหมาล่า
เย็นได้ไหมเย็นได้ไหม
เย็นก็ดีนะ แต่ต้องฆ่ามันก่อน
เป็นไงอาจารย์รู้แซ่บเหรอคะ รู้สึกยังไงคะจากที่มือหนึ่งทาหรือเอือบค่ะเมื่อกี้นะ
รสชาติที่ไม่เคยคุ้นเคย คือ เป็นรสชาติแปลกใหม่
แปลกใหม่
ธรรมดา อาจารย์เพิ่นท่าแต่งบีกับเพีย
อ๋อ
มันก็เลย
แล้วอาจารย์ยังตอกอ่ะคือแห่เหลือแต่กระดูกเป็นไงคะรสชาติที่ไม่เคยคุ้นเคยอีกวะ
ครับ
ปกติทาแต่ปลาแดกนะคะ รอบนี้มาทา <laughs> พริกหม่าล่านะ
แต่พี่น้อง สุดอ่ะ กับ ตาแตก ดูสมองกัน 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 ดูสมองครับ ทีเด็ดเด้อ ดูสมอง
ไหนสมองมันเอา
แซ่บ เอาไปเฮ็ดเบิ่ง กินข้าวกัน กินข้าวแซ่บอยู่ ไปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาข้าวด้วย มาเด้อ คุณลุงมาเด้อ